สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครั้งนะครับในเกม Delivery from the Pain นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ part ที่ 12 นะครับ ก็ไปหาทรัพยากรกันต่อนะครับหลังจากฆ่าบอส chapter 1ไปเรียบร้อย เราก็คาไว้ที่จุดที่นี่ครับ อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมกูไม่วิ่งไปล่ะ เอ้าเฮ้ยบักแดกอ๋อไม่ใช่บักแดกครับมันเดินอยู่ไอ้เราว่าทำไมมันขยับไม่ได้วะ เล่นซะกูตกใจเลยเมื่อกี้ บางทีมีนะอัดเสร็จอะพอใกล้จะเสร็จแม่งค้างเฉยแล้วทำอะไรไม่ได้เลยไง เล่นซะกูตกใจเลยนะ บอกเอาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเพิ่งเริ่มไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ ถ้าเล่นไปไกลแบบใกล้จบอะมันมีไงแล้วแม่งค้าง <laughs> แค่อยากลองเกียวกันเลยทีเดียว แต่พูดนะถึงเรื่องข้าว10 ปีนี่ พี่ถามจริงใครที่ดูช่องพี่เนี่ยมีคนเชื่อไหมว่าแม่งข้าว10 ปีมัน กินแล้วไม่เป็นไรเนี่ย จริงๆนะพี่ว่าคนอีสานนี่ต้องรู้ด้วยมั้ง เพราะหนึ่งเขาทำอาชีพทำนาปลูกข้าวกันเยอะควรจะรู้ด้วยซ้ำไงว่า มันกินได้หรือไม่ได้นะ ถ้าไม่ต้องให้พวกคนแบบเพชรอย่างพี่เนี่ยบอกด้วยซ้ำ คนทำนาต้องรู้อยู่แล้วข้าวกินได้กี่ปีกินได้ ถ้ามันต้องให้กูบอกเลย แต่ถ้ามีคนเชื่อนี่พี่แนะนำแบบถ้าเชื่อนะเองก็เอาข้าวไปกินก็ได้ไม่ว่ากัน บอกเพียงแต่ว่าเองคิดว่ากิน เองจะเชื่อแบบ ด็อกเตอร์เองจะเชื่อแบบที่เขาทำงานสายตรงมาเองจะเชื่อรัฐมนตรีที่แม่งไม่ได้ทำหาอะไรเลยแค่นั้นแหละ แหมเอามากินข้าวโชว์บอกกูเห็นมึงไม่ได้กินข้าวมึงแดกแต่กับนี่แหละ บอกแถวบ้านพี่มันล้อเลยบอกไอ้อ้วนแดกกับ กูที่นั่งขำกันเลยทีเดียว ข้าวมีไม่แดกแดกกลับแล้วมันจะบอกกินข้าวโชว์ยังไงของมันวะ เห็นนั่งคุยคุยกับกินกับกินแม่ บอกเยี่ยม บอกใครเชื่อก็ควายแหละแม่งมีไปบอกไปขายแอฟริกา กูถามคำหนึ่งดูแอฟริกาเขายังฉลาดกว่าคนไทยบางคนอีกที่บอกว่าข้าวกินได้10 ปี แบบ feedback กลับมาอย่างไว ว่าไม่เอานะแบบตรวจสอบกันอย่างหนาแน่นบอกเนี่ย ไอ้พรรคหาส้นตีนนี่ทำไทยเสียชื่อเสียงหลายเรื่องแล้วนะ รู้สึกที่ไม่มีปัญหาก็น่าจะเป็นกับเขมรนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกแหละถ้าใครรู้เบื้องตื้นลึกหนาบางรู้ไอ้ตระกูลเนี้ยมีความเกี่ยวข้องกับเขมรอยู่แล้วไง กูมัวแต่คุยไม่ เพราะฉะนั้นถามว่าแปลกมันไม่แปลกหรอกที่ว่าทำไม มันถึงแบบสังเกตดิพอไอคนนี้กลับมาปุ๊บฮุนเซนแม่ง แทบจะเรียกเข้ามาเลียตูดกันเลยทีเดียว บอกแหกตูดดมได้คงแหกดมไปแล้วมั้ง คือมันเห็นแล้วมันมีความรู้สึกทุเรศในใจแบบแย่อะไรวะแบบ ช่างกล้านะคนเรา บอกแม่งรักปานจะแหกตูดดมกันเลยทีเดียว หันหลังงามๆมา อย่าหันมาทางกูแล้วกัน แตกเลยนะกู งามๆไม่น่าใจดำได้แค่ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินบอกว่า เดินมาดุยๆอย่างนี้ชัดแน่ๆนั่นไงกูว่าแหละเสร็จ นั่นไง เห็นกูแน่ๆใช่ไหม โอ้โห เนี่ย หาแล้วกูจะเข้าถึงมันยังไงวะแม่งหันไปหันมา กวนตีนที่ไหนนั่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 น เวียนตะไลแหละ ว่าไปไม่ทันหรอก อ้าวทันเว้ย โอ้โหแม่งโชคดีไป เดี๋ยวไปหาพวกคอนกรีตกันดีกว่า เอ้ามีจดหมายมาแถมอีกอัน ไปหมดแหละขนกลับ บอกเดี๋ยวค่อยไปทัวร์ชั้นสอง เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว บอกไปหาคอนกรีตก่อนตอนนี้ ขาดแคลนคอนกรีตยั่งแหลง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาคอนกรีตกลับบ้านก่อน แม่งเป็นเกมที่แม่งให้คอนกรีตน้อยจริง แต่ถ้ามี airdrop อะไม่ยากหรอกได้เยอะอยู่ เอาของเก็บกลับบ้านนะเดี๋ยว อะไรมันได้ใช้ขนกลับให้หมด ไป เอาบ้านไหนก่อนดีเอานี่ก่อนแล้วกัน ตอนนี้อยากเอาคอนกรีตมาอัพแบตมากกว่า จะได้อัปเกรด leading เล็กทันที เอาได้เฮาก็เอาจังหวะนี้เอาก็ต้องเอาแล้วกู โอ้โหเชียบ้านอะไรวะเนี่ย กูไปข้างบนก่อนดีกว่ามั้ง เอ้ยแต่เดี๋ยวเราก็ไปข้างบนฆ่าทิ้งแม่งก่อน หันหลังให้งี้ก็งามไส้ดีครับงามไส้ ขอฟันเต็มหลังดีมันเคี้ยวมานะ อ้าวเฮ้ยทำไมมึงเหมือนเดินเหมือนเห็น เอียงไงเอียงไง ขอเต็มแผ่นหลังที ขอสักที ไปเราก็ไปเอาของข้างบนก่อน <laughs> ข้างล่างเดี๋ยวค่อยมาเอา โอ้เบนทีมาสิ เอาเฮียงานเข้า ชิบหายละ เสือกทะลึ่งไปเดินให้มันเห็น โอ้เฮียดีนะเมื่อกี้ไม่หันกลับมา หันกลับมานี่กูมีแตก หวุดหวิดนะเมื่อกี้ไอเรานึกว่ามันจะเดินไปหาเราไม่เดินครึ่งเดียว บอกไอตัวเมื่อกี้นี่ถ้ามันเห็นเรามันจะตะโกนแหกปากกันนะ ซึ่งแม่งจะเรียกตีนมาหาเรากันเลยทีเดียว ตีนอย่างเพียบ โอ้โหมึงให้อะไรกูมาบ้างวันนี้ เดี๋ยว เมื่อกี้พี่ว่าจะเอาอะไรวะ เดี๋ยวนะ ถูกนะ อ๋อจะเซตไอ้นี่เมื่อกี้ มา อยากมาก็มา เอาเสือกไม่มาอีกไอ้ชิบหาย ให้กูดีรอให้กูดีใจไหม แต่ของทำไมมันให้น้อยจังวะเดี๋ยว แม่งเหมือนแกล้งกันเลยเนี่ย ฟาดไปสองที ขี้แตกกระจายกันเลยทีเดียว โอ้ ไอ้มันให้อะไรกูมาวะเนี่ยเดี๋ยว ไอ้เชี่ยแม่งมึงมีปัญหาอะไรกับกูบอกว่าเนี่ยเกมนี้ ให้ของได้กากตดมากแถม เอามาทำถ้วย บอกดีบ้านให้กระสุนนะนี่ให้กูมาแต่แถบเพื่อ โอ้โหแม่งอย่างหนึ่งอันนี้โคตรเฮี้ยจริง เดี๋ยวเฮี้ยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหแม่งแถบสองอัน ทำอย่างกับบ้านเอื้ออาทรเลยนะแม่ เดี๋ยว ยังดีเอามีคอนกรีตให้ก็โอเคนะ เพราะปกติบ้านจะไม่มีคอนกรีตถือว่ายังโชคดีหน่อย เดี๋ยวนะเอาอาหารกลับไปเด็กที่บ้านดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเอาของ อะไรไม่จำเป็นกูฝากไว้ให้หมดแล้วตอนเนี้ย กระสุนไม่มีไม่เป็นไรได้คอนกรีต3อันก็ยังดีวะ โอเค อันนี้ละแม่งโคตรจำเป็นเดี๋ยว นะเอาของฝากไว้นี่ แต่นโยบายฝากบ้านก็ตำรวจเลยเว้ย ก็อย่างที่พี่บอกเลยนะว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูค่อยเอามาไอ้นี่ดีกว่าเดี๋ยวเอานี่มานี่ เอาชิบหายเต็มเดี๋ยว ฝากไว้ได้มันนี่เอ้ยวุ่นวายใช่ไหม เอาเท่านี้แหละเอากลับบ้านไปก่อน ไปกลับบ้านเรารักรออยู่ เดี๋ยวต้องรีบไปนอนก่อน2รอบ ไปอันดับแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงกูลงไปนอนก่อนเลย1รอบ1ชั่วโมง ไป แล้วก็นอนอีกรอบ ดูดิแม่งมันจะตีกูไหม อ้าวเฮียไม่ตีเดี๋ยวชิบหายแล้ว คืนนี้กูมีงามไส้เอากูบอกเลย สังเกตนะครับของไหนที่มันมีคำสั่ง dismantle แล้วเราได้ของน้อยผิดปกติ ให้สันนิษฐานก่อนเลยว่าอันนั้นห้าม dismantle นะอย่างบราเซียเนี่ยเมื่อบางคนไม่รู้ dismantle เป็นผ้านี้จบเฮเลยนะ เดี๋ยวนะ กูมีคอนกรีตกี่อันเอ้ยมี steel ดีไหมชอบเรียกคอนกรีตมันมองไม่ค่อยเหมือน steel อะ มันเหมือน โอเคไปทำขนมปังเด็กอีกแล้วครับท่าน เอื้อ เดี๋ยว แล้วก็ทำ มีไม่ดีบอกคืนนี้อ้าวเฮียแมงเกิดโรคชิบหายละ อาการขี้แตกอีกแล้ว เบื่อจริงอีโรคขี้แตก เดี๋ยวค่อยทำดู ไออย่างหม้อต้มน้ำพี่แนะนำว่าถ้าไอ้นี่ก็ค่อยอัปเกรดไปนะ มีอะไรให้กูทำได้อีกไหมเนี่ยเดี๋ยว ของมันพังใช่ไหม12 5เฮ้ย คาไปนี่ดีกว่า เดี๋ยวปืนค่อยคราฟดีกว่าเพราะว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีเวลานี่ว่าคราฟได้อยู่ มีหนึ่งอันหนึ่งอันเดี๋ยวนะ คราฟปืนไปเลยดีไหมวะ วัตถุดิบมันจะไม่พอนี่นะจ๊ะ เดี๋ยว25ไม่พอมันก็พออยู่นะ โอเคคราฟไปนี่แหละ มันจะช่วยลดความเสียหายได้นะเวลาซอมบี้โจมตี บอกคืนนี้กูอาจจะไม่นอนแม่มดีกว่าไหมเนี่ย โอ้ยเฮียสติล2 อันโอ้โหแพงสัตว์ แล้วก็ no power เดี๋ยวนะ อะไรได้บ้างวะเนี่ย อันนี้ก็คราฟได้นะครับแม่งเลยแล้วกัน บอกคืนนี้กูไม่นอนแล้วกูเสี่ยวโดนถลุงบ้าน ไป มันมีเวลาเหลือแม่งนั่งฟังเพลงด้วย ปึง นั่งฟังยันสว่าง ปึง ตึงเดี๋ยวกี่โมงแล้ววะ เดี๋ยวแป๊บนึง168วะกูลืมเรียนไอ้นี่วะชิบหายเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาอาหารทำก่อนดีกว่า อันนี้ละสำคัญกว่าเยอะ ตึมเดี๋ยวนะ ขืนนอนไปนะมึงโดนแน่ๆเดี๋ยวกระสุนกูมีไหมเนี่ยเฮ้ย เหี้ยกระสุนไม่มีเลยเหรอวะ อะไรมันจะโชคร้ายขนาดนี้วะกูชีวิตเดี๋ยว โชคร้ายเกิน บอกมันจะดวงเหี้ยอะไรขนาดนี้เดี๋ยว12อยากคาบอีนี่มากเลยแต่แบบเดี๋ยว คาบมันจะไม่พอ เอาไว้ก่อน นั่งฟัง music radio ต่อแล้วกันจะได้เช้า มารอ20 นาทีได้แหละ นี่นะ โอเคใช้ยางเยอะวะ ไปเก็บยางก่อนเดี๋ยว reading เล็กไม่ได้ทำ อะไร10 9 9 8กี่นาทีแล้ววะ อาจจะสำรวจที่ไปก่อนนะแล้วค่อยมา บอกเดี๋ยวนี้กลับมานอนเร็วดีกว่า ไปเดี๋ยว ไปสำรวจ ต้องไปบ้านก่อนลืม ถ้าได้คอนกรีตในบ้านพวกที่ไม่ใช่เป็นพวก power plant นะแสดงว่าโชคดีนะ เดี๋ยวต้องเอาอาหารเอากรงดักหนูไปตั้งไว้ แต่กรงดักหนูแบบขั้นหนึ่งขั้นสองมันจะเสียอย่างนะเราต้องคอยไปหมั่นสำรวจ เฮ้ยอย่าบอกนะกูมีแม่ง3 อันแล้วเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย เอาจริงดิวะเดี๋ยว โอ้โหเฮียแม่ง เดี๋ยวนะกูวางไว้กี่อันแล้ววะ เว้ย เอาไป วางไว้อีกสัก2 อันเลยไปอ่ะปากเข้าไป มันเสียอย่างต้องคอยมานั่งดูเนี่ย ถ้าเป็นกับดักธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นกับดักขั้น3อ่ะ เวลามันติดสัตว์มันจะแจ้งเตือนเราทันทีเลยว่าอ้าวเฮ้ยแล้วทำไม เอ้า แล้วเมื่อกี้กูเอาไปไม่หมดเหรอวะ เอ้าอะไรของมันวะ อ๋อฮะ กูก็ว่าไอ้ทำไม ไม่เสียเวลาต้องวิ่งกลับมาเลยเนี่ย นี่เซ็งเลยกูเดี๋ยว วิ่งกลับมาของเก็บอีกทุย ไหนๆก็สำรวจไปก่อนดีกว่า โอเค backup power plant มีคอนกรีตเปล่าไม่รู้นะ ถ้ามีคอนกรีตก็ถือว่าโชคดีถ้าไม่มีก็ถือว่าซวย ซวยโคตร เดี๋ยวตีแม่งก่อน ไอตัวไหนที่มันนิ่งๆอ่ะถ้าเราไม่จำเป็นอ่ะ แนะนำว่าค่อยมาเก็บทีหลังนะอย่างหีบเนี่ยถ้าเกิดปั๊บไอตัวเนี้ยมันจะได้ยินเสียงไง ทำให้มันเดินกลับมาหาเรามันจะมีปัญหาทีหลังเพราะฉะนั้น ทางที่ดีอย่าไปยุ่งกับมันค่อยมาเก็บตอนไฟดับอะดีที่สุดเอาเฮียนี่แม่งได้ยินแหละ ชิบหายแล้วงั้นไม่ต้องแหละ ขี้หาหูเสือกดีอีกแม่ง กะว่าตีให้มันไม่ได้ยิน แม่งได้ยินพร้อมกันสองตัวเลยเวรจริง เอ้า ฝากของไว้นี่ก่อน ฝากไว้กับมึงนี่แหละเดี๋ยว เยอะเกิน มา เอาไอ้ล็อกผิดนี่ไปแล้วกัน กวนตีนใช่ไหม ของกินไม่มีนะมีแต่ขนมปังเน่าโอ้พระเจ้า อะไรของมันวะนี่อ้าวเดี๋ยว โอ้โหมึงหันหลังให้กูซะขนาดนี้ ขอแบบเต็มเงี้ยงสักที ขอแบบเต็มเงี้ยงสักที นอนนะคนดี คนดีนอนนะไอ้เหี้ยแม่งสรุปนะกูว่านะ ตื่นหมดทั้งเต็นท์นะกูว่า ถามว่าถ้าศัตรูมันไม่รู้ตัวดีเพราะว่ายังไงรู้ไหม ถ้าศัตรูมันไม่เคลื่อนเอ้าไอ้เหี้ยนี่ก็เคลื่อนมาด้วยเลยเสือกหูดีปกติตัวนี้หูจะไม่ดีนะไอ้ซอมบี้เนี่ยตัวเนี้ย ทำไมวันนี้มันเสือกหูดีวะอ้าวโอเคนะคนจีสี่อัน กลับไปก็อัพบ้านได้พอดี พยายามอย่าให้ซอมบี้มันเคลื่อนไหวอะเวลาไฟดับอะมันจะทำให้เราสังหารง่ายขึ้น แต่กูว่าคงทำไม่ได้แล้วหรอกไอ้เหี้ยกูรู้สึกตีตัวไหนแม่งรู้สึกตัวมันเลย แม่งกวนตีน นะเห็นไหมรู้ แม่งโคตรเกลียดเลยพี่แบบ อ้าวเหี้ยแม่งไม้กูหักอีก ห้วย ไม้หักก็ไม่เป็นไรเอาบางตอสับแม่ม ว่าทำไปทำมาแล้วรู้ตื่นหมดอะ มีอยู่ไม่กี่ตัว โอ้มาม่า ถามว่าแผ่นมีมาม่าด้วยเหรอวะใครเอามาเก็บวะ กูไม่อยากรู้จริงๆ อุ้ยเหี้ยแม่งทั้งหน้าหลังเลยกู ชิบหายแล้ว สับแม่มนี่ ไอตัวที่มันอยู่รอบนอกก็จัดการมันไปก่อนได้ก็จัดการไปเลย โอ้โหนี่มันให้เหี้ยอะไรกูมาเนี่ย โอ้โหแต่ละชิ้น ประสาทจะกินเดี๋ยว สันนิบาตจะแดก เดินไปไหนแล้วอุ้ยเหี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 ้ยเกือบ สองหน้าตรงกูแล้วไหมเนี่ย ต้องให้มันเดินหันหลังเลย เฮ้ย มันเดินไกลจังวะหันกลับไปลูก สับด้วยปังตอ ไม่ตายต้องซ้ำ อุ้ยเฮียนี่เดี๋ยว ไอตัวนี้ต้องใช้ปืนยิงนะไอซอมบี้ตัวอ้วน อ้อมมันไปได้เปล่าวะ ได้มั้ง โอ้ยเฮีย มันไม่รู้ตัวได้ไงวะ แม่งโคตรงง ไอ้เหี้ยเดินถ้าจะเฉียดหลังกันเลยนะเนี่ย มาจังหวะนี้ก็ต้องมีปืนแล้วแหละ ให้ตัวนี้ดีหน่อยนะไม่ค่อยเซนไม่ค่อยไวมันจะมีตัวพองๆสีตัวผู้หญิงนะ อันนั้นแม่งหูดีจัด ไอตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่หูมันไม่ค่อยดีสังเกตเดินใกล้ๆมันยังไม่ค่อยรู้สึกตัว ยิงโป้ง เดี๋ยวค่อยมาเก็บของนะจ๊ะ ฝากไว้ก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวนะ อ๋อมีปังตอด้วยนี่ว่า อันนี้กลับไปเก็บบ้านอันนึงก่อนเดี๋ยวกูค่อยมาเอา แม่งสรุปว่ารู้ตัวหมดอ่ะ ไม่มีตัวไหนไม่รู้สักตัว มันแล้วแต่นะบางทีแม่งตำแหน่งวางดีมันก็ มันวางตำแหน่งของ แบบกูตีจุดไหนแม่งก็รู้ตัว โคตรเฮงซวยเลยเดี๋ยว นี่กูเดินแม่งให้รู้เลย เดี๋ยวนะโอ้โหแม่งเหลือกี่ชิ้นวะเนี่ย 1 2 3 4เอาไปทางนี้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวค่อยวกกลับมาเอานะจ๊ะ บอกคืนนี้กูสบายแล้วมีของทำนะครับ พอแล้ว เดี๋ยวกลับไปเอาแล้ววิ่งกลับมาอีกรอบ เดี๋ยวนะข้างบนต้องไปเอาข้างบนก่อนสินะ วิ่งไม่ให้รู้เลย เพราะไงแม่งรู้ตัวมันเลยพวกนี้ โอเคกลับบ้านได้ ใช้สเต็ปเดิมนอนสองจังหวะเดี๋ยว หวังว่ามึงคงไม่จังไรกับกูเกินไปนะเดี๋ยว ต้องเอากระสุนใส่เข้าไปด้วย หนึ่งนัด อาวุธก็หัก ไปนอนก่อน1 ชั่วโมง1 รอบก่อนแล้วก็นอน2 ชั่วโมงอีกที เชี่ย แม่งกะเล่นกูให้ได้จริงใช่ไหมเนี่ยไอเวนเดี๋ยว แม่งกะเอากูให้ได้เซ่ กินไปเดี๋ยว นี่สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือมีรีแพร์นี่แหละ ได้แล้ว มา นี่สิ่งที่ต้องทำต่อก็คือเดี๋ยว นี่แหละไอ้นี่แหละสังเกตนะเดี๋ยวมันจะลดเวลาไปเยอะมากเลยแหละ ปึกทีนี้สบายแหละ เห็นไหมเวลามันลดลงไปเยอะ จาก180ฝ่าเหลือ140ฝ่าถึงบอกว่าอัพไว้ก่อนก็ดี ใช่ไหมเวลาลดไปหมดเลยจาก120เหลือ105อะไรนี้ เราก็เดี๋ยวนี่ อะไรก่อนดีวะเดี๋ยวแป๊บนึง ปืนไรเฟิลกูทำไปยังวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะ เรียนทำไรเฟิลไปยังไม่รู้ อ๋อเรียนแล้วนี่ไง แต่วัตถุดิบยังไม่พอต้องรีบหานะเพราะว่าเดี๋ยว พอบอกว่า168ได้อยู่ ฝานี้ใช้ช่วงท้ายเลย มีเวลาอีกนอนอีก5แล้วกัน โดนก็โดนแล้วกูจังหวะเนี้ยมันพอมันโดน3รอบ น่าเนี่ยโดนใช่มึง ออกมาตื่นมากูซ่อมรั้วได้อีก ไอ้โคตรจังไร โอเคไม่เป็นไรเราซ่อมรั้วไป เอ้ยไม่ใช่ซ่อมรั้วนะสร้างใหม่เลย เพราะถามว่า ถ้าเราไปซ่อมมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะใช่ไหมถ้าสร้างใหม่เลยไอ้นี่เลย โอ้เฮียแต่ไม้เล่นไม้กูก็หมดเหมือนกันนั้น ตึ้งเรียบร้อย วันนี้ก็น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ